นี่คือดอกไม้ที่หอมที่สุดในบ้านอีกต้นหนึ่งค่ะ ดอกราชาวดี เป็นดอกไม้ที่หอมและก็สวยงามมากๆเลยค่ะ คนรักดอกไม้และคนที่อยากปลูกดอกไม้หอมๆไว้ที่บ้านต้นเนี้ยก็น่าสนใจนะคะ เริ่มปลูกแค่ต้นเดียวแต่ตอนเนี้ยออกดอกเก่งมาก หอมฟลุ้ง ดอกสีขาวสวยจริงๆค่ะ ความประทับใจแรกเมื่อพบกับดอกราชาวดี ดอกราชาวดีสร้างความประทับใจแรกได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ ด้วยกลิ่นหอมหวานและนุ่มนวล เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาดอกไม้ชนิดอื่นเทียบได้ยาก กลิ่นของมันจะไม่ใช่แค่หอมธรรมดา แต่เป็นกลิ่นที่ชวนให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย และมีเสน่ห์ลึกลับชวนให้หลงไหลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้สัมผัสเลยค่ะ นอกจากกลิ่นแล้ว ความงามอันเรียบง่ายของดอกราชาวดี ยังเป็นสิ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้กันนะคะ กลีบดอกสีขาวสะอาดตา เรียงตัวกันเป็นช่ออย่างเป็นระเบียบ มองดูแล้วรู้สึกบริสุทธิ์และสง่างาม ยามที่ดอกตูมยังคงรวมตัวกันแน่น ดูคล้ายมุกเม็ดเล็กๆที่กำลังรอวันเบ่งบาน พอถึงเวลาที่ดอกเริ่มคลี่ออกจนเต็มที่ ก็จะเผยความงามที่ซ่อนอยู่ภายในออกมาอย่างเต็มที่ ความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรายละเอียดนี้ทำให้ดอกราชาวดีดูน่าค้นหาและน่าจดจำยิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับการดูแลดอกราชาวดีมีดังนี้ค่ะ การรดน้ำ ราชาวดีต้องการน้ำในระดับปานกลางนะคะ ไม่ชอบน้ำขังนานจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้รากเน่าได้ ราชาวดีเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ การให้ปุ๋ยนอกจากปุ๋ยบำรุงดินตามความเหมาะสมแล้ว ควรจะเพิ่มปุ๋ยบำรุงดอกด้วยนะคะสำหรับการปลูกในกระถางอาจต้องให้ปุ๋ยบ่อยขึ้นเพื่อรักษาการออกดอกที่สมบูรณ์ การเลือกตำแหน่งวางกระถาง ราชาวดีเขาชอบแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน ดังนั้นจึงควรปลูกในตำแหน่งที่ได้รับแสงแดดเต็มที่ค่ะ หากปลูกในที่ร่มรำไร กิ่งก้านก็จะยืดยาว แล้วก็ออกดอกได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หากเพื่อนๆมีสวนและมีต้นไม้ อย่าลืมนำดอกราชาวดีไปปลูกด้วยนะคะ เพราะยิ่งปลูกในสวนและโดนแดดเยอะๆเนี่ยยิ่งงามค่ะ อีกทั้งเราสามารถที่จะนำดอกราชาวดีที่มีกลิ่นหอมเนี่ยมาทำเป็นดอกไม้แห้งได้ด้วยนะคะ หรือจะจัดใส่แจกันตกแต่งบ้าน หรือใช้ในงานต่างๆก็ได้นะคะ ดอกราชาวดีมีดอกอยู่หลายสีนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ค่ะ โดยสีที่พบบ่อยก็ได้แก่สีขาว เป็นสีที่พบได้ทั่วไปแล้วก็เป็นที่นิยมปลูกค่ะ สีม่วงอ่อนเป็นอีกหนึ่งสีที่พบได้ในดอกราชาวดีนะคะ และสีชมพูค่ะ มีบางสายพันธุ์ที่มีดอกสีชมพูด้วยนะคะ กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตาม รับชม ไลค์ แชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ sarathai ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ใครยังไม่ติดตามโปรดกดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ